ห้า ปฐมอาชานียสูตร ว่าด้วยองค์ประกอบของม้าอาชาไนยสูตรที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชาประกอบด้วยองค์สามประการ ย่อมเป็นม้าควรแก่พระราชาควรเป็นม้าต้น นับว่าเป็นราชพาหนะโดยแท้ องค์สามประการอะไรบ้างคือ ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชาในโลกนี้ หนึ่ง สมบูรณ์ด้วยสี สอง สมบูรณ์ด้วยกำลัง สาม สมบูรณ์ด้วยฝีเท้าเร็ว ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชาประกอบด้วยองค์สามประการนี้แล ย่อมเป็นม้าควรแก่พระราชาควรเป็นม้าต้น นับว่าเป็นราชพาหนะโดยแท้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันแลประกอบด้วยธรรมสามประการย่อมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับควรแก่ทักษิณาควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง สมบูรณ์ด้วยวรรณะ สอง สมบูรณ์ด้วยกำลัง สาม สมบูรณ์ด้วยเชาวน์ ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยวรรณะเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้มีศีลสำรวมด้วยความสังวรในปาติโมกข์เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยวรรณะเป็นอย่างนี้แล ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยกำลังเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมเพื่อให้กุศลธรรมเกิด มีความเข้มแข็งมีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยกำลังเป็นอย่างนี้แล ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยเชาวน์เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยเชาวน์เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายควรแก่ของต้อนรับควรแก่ทักษิณาควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ปฐมอาชานียสูตรที่ห้าจบ